สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจ Tarot Oh Yes นะครับ แล้วก็ YouTube Tarot Oh Yes นะครับ วันนี้ผมจะเอาเคสหนึ่งนะครับมาให้ดูเนาะ แต่จะว่ามันเป็นเคล็ดลับหรือเปล่าก็ไม่เชิงนะครับ แต่คิดว่า ถ้าหากเพื่อนๆฟังจนจบแล้วเนี่ย น่าจะได้ประโยชน์ กับคลิปนี้นะครับ ในการที่จะเอามาประยุกต์ ในการอ่านไพ่ของตัวเองให้ได้มีความแม่นยำแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เริ่มกันเลย คือเคสเนี้ยเนี่ยเป็น ของเพื่อนของผมคนหนึ่งนะครับ ที่เขากำลังฝึกอ่านไพ่อยู่นะครับ ฝึกทำนายไพ่ฝึกอะไรนะครับ เธอยังไม่ได้เป็นหมอดูเต็มตัวนะ เธอแค่ฝึกเฉยๆ แล้วทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งนะครับ คือวันที่เขาประกวดมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เธอบอกว่าเธอลองเปิดดูว่าใครจะได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับอ่าแล้วเธอก็ลอง ส่งไพ่มาให้ผมดู แล้วก็ มีแบบว่ายังไงอ่ะ บอกรายละเอียดด้วยนะครับว่าอ่า ไพ่ใบนี้น่าจะเป็นที่หนึ่งนะครับ ใบนี้น่าจะเป็นติดหนึ่งในสี่นะ อะไรอย่างเงี้ย เธอบอกมาอย่างนี้นะ ซึ่งระหว่างที่ผมฟังเธอพูดน่ะ ผมก็เลยผมรู้สึกว่าเฮ้ย เธอเธอวิเคราะห์ได้ค่อนข้างที่ดีนะไพ่นะครับ และสุดท้ายเธอก็ทายได้แม่นจริงๆด้วยนะครับ คือคือเธอทายว่า มิสอินเดียเนี่ย จะได้เป็นอันดับหนึ่งของมิสแกรนด์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เออนะครับ คือเรื่องราวเนี้ยเธอมาแชร์ให้ฟัง ก่อนที่เขาจะประกาศผลไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ นะครับ ผมก็เลยรับฟังเออผมคิดว่าเอ้ย เธอวิเคราะห์ดี ผมก็เลยขออนุญาตเธอว่าเฮ้ย ถ้างั้นถ้าเขาประกาศผลแล้วไม่ว่าจะถูกหรือจะผิดนะ ผมขอเอามา แชร์ต่อได้ไหมจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆใน YouTube หรือว่า Facebook Fanpage อะไรอย่างเงี้ย เธอก็บอกว่าได้ไม่เป็นไรเอามาแชร์เลยนะครับทายถูกทายผิดไม่ว่าอะไร เพราะว่าจะได้เป็นการ เป็นการเอามาให้ดูว่าอ๋อมันมีหลักการ ดูไพ่อย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนี้นะครับโอเค คือบอกไว้ก่อนนะครับว่าเพื่อนผมคนเนี้ย เขาฝึกอ่านด้วยตัวเองนะครับ แต่ก็มีบางครั้งที่มาถามผมบ้างนะครับ ว่าหลักการที่ผมใช้คืออะไรอะไร ผมก็บอกหลักการ ตามที่ผมใช้ไปอยู่นะครับ ก็คือผมใช้ความรู้สึกในการดูนะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ท่องจำความหมาย เธอก็ไปฝึกเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าการที่ผมเอาคลิปนี้มาลงเนี่ยอย่าเพิ่งดราม่านะครับ คือ ไม่อยากให้มีใครมาบอกว่าเนี่ยอาจารย์อ่ะเอามาลงคลิปหลังจากเขาประกาศผลแล้วยังไงก็ถูก คือจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งใจจะเอามาให้ดูนะครับ คือผมก็ไม่ใช่กูรูนางงามอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าเพื่อนผมเขาชอบดูนางงามไง แล้วเธอก็ลองทายดูวันนั้นน่ะ ก่อนจะประกาศผลไม่กี่ชั่วโมง ระหว่างนั้นเธอก็มาให้ผมดู ซึ่งเธอก็ทายถูกนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เคสเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะ โอเคประมาณนี้นะครับ คือวันนั้นเธอใช้ไพ่ชุดทำดีสมหวังนะครับ คือณวันนั้นเนี่ย เธอก็แชร์ให้ผมนะครับ ดูหลายใบเลยนะ ว่าใบนี้ประเทศอะไรใบนี้ประเทศอะไร ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเต็งทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะ ผมจำได้แค่สองประเทศนะครับ คือประเทศฟิลิปปินส์กับอินเดียนะครับ อ่า เอาใบแรกฟิลิปปินส์ก่อนก็แล้วกัน ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เนี่ยได้ใบนี้ขึ้นมานะครับ เธอเธอตั้งคำถามว่าเนี่ย มิสแกรนด์ประเทศอะไรจะได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ผมจำได้แค่สองประเทศนะครับ อย่างที่บอก คือฟิลิปปินส์กับอินเดีย ฟิลิปปินส์ได้ใบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปคนสี่คนขี่จักรยานอยู่ เธอบอกว่าฟิลิปปินส์ปีนี้น่าจะยังไม่ได้ที่หนึ่งนะครับ น่าจะยังไม่ได้ที่หนึ่งนะ น่าจะติดแค่หนึ่งในสี่นะ อ่าหนึ่งในสี่อาจจะเป็นรองอันดับหนึ่งหรือเปล่า หรือว่ารองอันดับสองก็ว่ากันไปอย่างนี้นะครับ เธอทายว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ทีเนี้ยมิสอินเดียเธอได้ใบนี้ขึ้นมานะครับ อินเดียนะ เป็นคนที่กำลังแบกโลก เธอบอกว่ามิสอินเดียน่าจะได้อันดับหนึ่งนะครับ ดูจากใบนี้นะ ผมก็งงว่าเฮ้ย เธอดูจากตรงไหนเหรอ เธอก็บอกว่าก็ดูสิว่าคนในภาพเนี่ยกำลังเป็นเป็นคนที่ที่แบกโลกอยู่ คนที่แบกโลกได้ขนาดเนี้ยก็น่าจะเป็นคนที่สุดยอดแล้วล่ะในในงานเนี้ยก็เลยทายว่าน่าจะเป็นที่หนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งนั่นแหละคืออันดับคนที่หนึ่งในโลกอ่ะ โลกของมิสแกรนด์อ่ะ เธอบอกอย่างนี้นะ เธอก็เลยถ้างั้น แต่เธอก็ยังไม่มั่นใจมากนะ เธอก็เลยบอกว่างั้นลองเปิดอีกใบหนึ่งก็แล้วกันว่า จากใบนี้เนี่ย จะสื่อถึงอะไรแล้วกัน อ่า แล้วก็จับมาได้ใบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เธอเลยบอกว่ามิสอินเดียได้อันดับหนึ่งแน่นอน เพราะว่าบนหัวของคนคนนี้มีงูอยู่ เธอเลยคิดถึงอ่าอินเดียนะครับ ที่เกี่ยวกับงูไง เคยเห็นไหมครับ ตามคลิปต่างๆที่คนอินเดียเนี่ยเขาชอบเป่าปี่แล้วมีงูออกมาอย่างเงี้ย เธอก็เลยคิดว่ามิสอินเดียน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับ ผลประกาศออกมามิสอินเดียได้ที่หนึ่งจริงๆด้วยนะครับ ส่วนมิสฟิลิปปินส์เนี่ยได้ที่สองเออ มันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่า Amazing มากนะครับ เพราะว่าเธอยังไม่ได้เป็นหมอดูนะ แต่ว่าเธอแค่ฝึกอ่านไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยเอามาวิเคราะห์นะครับว่าทำไมเธอทายถูกในครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการที่จะเอาไปฝึกเป็นหลักการนะครับ จะเอาไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอะไรก็ได้นะครับ โอเค คืออันดับแรกนะครับ ผมมองว่าเธอมีจิตใจที่ว่างณเวลานั้นนะครับ เธอไม่ได้มีความโลภไม่ได้เชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนเกิดความโลภความหลงขึ้นมา ประการที่สองนะครับ ก็คือเธอ เธอไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับไพ่มากนักหรอก รู้แค่ว่าใช้ความรู้สึกในการอ่านไพ่แล้วก็ รู้ตัวว่าณขณะนั้นเนี่ยต้องทำอะไร จริงๆการเปิดไพ่ขยายใบแรกอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะคือ คือเธอมองว่ามันไม่ชัดเจนอ่ะเธอก็เลยบอกว่าถ้างั้น ตั้งคำถามใหม่ว่า ใบเนี้ย จะสื่อถึงเรื่องอะไรแล้วกัน มันก็ได้เกี่ยวกับ ความเป็นอินเดียขึ้นมาจริงๆนั่นแหละครับคืออยากจะบอกว่าความรู้สึกของเราเนี่ย บางครั้งเราก็ไม่ต้องไปต่อต้านอะไรมันมากหรอก เราอยากรู้สึกว่าจะทำอะไรนะเวลานั้นเราก็ทำไปเลยนะครับ อยากจะรู้สึกว่าคือรู้สึกว่าอยากจะเปิดต่อก็เปิดไปเลยไม่เห็นเป็นไรนะครับไม่ผิดนะครับ เพราะว่า เพราะเราจะได้รู้ว่าประสบการณ์ในแต่ละครั้งเนี่ย ความรู้สึกของเราที่แล่นเข้ามาใน ในตัวเราเนี่ย มันก็มีความแตกต่างกันไปในแต่ละเคสใช่ไหมครับอย่างเคสเนี่ย เธอรู้สึกแค่ว่าอยากจะเปิดต่อก็เปิดไปเลยไม่ได้คิดอะไรมากไม่มีกรอบอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ประการที่สามก็คือเธอไม่มีกรอบอะไรทั้งสิ้นมาปิดกั้นความรู้สึกของเธอณเวลานั้น เธอก็เลยทายถูกนะครับทีนี้ก็เลย สรุปได้ว่า บางครั้งเนี่ย การที่เรามีสมาธิ แล้วมันเกิดความรู้สึกขึ้นมาณขณะนั้นที่เราทายเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะทำอะไร อยากจะเปิดไพ่ต่อหรือว่าอยากจะหยุดแค่นั้น มันก็เป็นเรื่องของเรานะครับเราสามารถทำได้นะครับไม่ผิดนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย มันจะนำมาซึ่งคำตอบที่ถูกต้องนะครับโอเคนะครับผมก็บอกไว้แค่นี้แหละนะครับประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าคลิปเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการฝึกอ่านไพ่ ในการทายเรื่องอนาคตหรือว่าทายเรื่องต่างๆที่เพื่อนๆอยากจะรู้นะครับ โอเค เดี๋ยวโอกาสต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดผมค้นพบเคล็ดลับอะไรดีๆเกี่ยวกับการอ่านไพ่เนี่ย ผมก็จะเอามานำเสนอให้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ